กลับมารับชมข่าวเด่นเจ็ดสีกันเลยครับ นายกรัฐมนตรีเผยระบุครับว่าราคาน้ำมันนี้ปรับลดราคาสูงมากครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติกล่าวในรายการคืนความสุขให้คนแห่งชาติว่า ราคาน้ำมันปรับลดราคาเพิ่มทุกชนิด อีลงทุกชนิดเจ็ดสิบสตางค์ต่อลิตรส่งผลให้ อี แปดสิบห้า และปตท.ลดราคาอีก สามสิบ สตางค์ครับ ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศครับ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนยังคงแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ส่งผลให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีทะเลอันดามันทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรครับ ช่วงข่าวช่วงต่อไปอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าครับ